ทีมงานมาจากยโสครับผม เดี๋ยวประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งนะครับ ก็จะมาประมาณอีก 20 คัน เป็นรถ 10 ล้อกับรถดัมป์นะครับ ต้องเคลียร์ดินนะครับ ทำถนนนะครับ เพื่อจะให้รถวิ่งได้นะครับ เดี๋ยวน้ำมันจะมาเยอะ เราอยู่ที่ชลประทานนะครับ อยู่ที่แถวศีขรภูมิ งานนี้ โอ้ เหลืออีกหลายปีครับ เป็นปีครับ กว่าจะเสร็จ ทัศกรครับ เสี่ยทัศกร เดี๋ยวเราจะพามาชมไอ้โคมาสุนะครับผม นี่กำลังขุดทำทางนะครับ เห็นแต่หัวครับผม เดี๋ยวพามาชมโคมาสุนะครับผม PC 210 นี่ขุดทำถนนครับ ฝั่งนู้นก็ไอ้ซูโมโตโม่ครับผม กับโกบิโก้นะครับ มันเป็น 110 โอ้ สวยหล่อพี่น้อง มีแต่คันบิ๊กๆ เลย ทำถนนไปต่อกับไอ้ข้างหน้านะครับ ไว้ทำเป็นรถวิ่งนะครับ ให้รถวิ่งครับ รถดัมป์ รถ 18 ล้อ อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ จะมากันเยอะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้พี่น้องชาว YouTube ได้รับชมนะครับ ฝากเป็นกำลังใจครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับผม ช่องตามอดั้มซิ่งด้วยนะครับผม อันนี้ก็ขุดจากด้านล่างนะครับ ขุดจากด้านล่างนะครับ ทำถนนครับ นี่ครับ ขุดนิดเดียวน้ำก็ออกแล้ว เป็นดินกรวด โอ้โห ดินแดงครับ ดินแดง เหนียวมากเลย โอ้โห คันนี้มีแต่คันบิ๊กๆ คันใหญ่ BT 03 มีซับ นี่น่าจะเป็นมาหลายทีมงาน อันนั้นมาจากโคราชหรือเปล่าครับ นู่นอยู่ฝั่งนู้นไกลมากเลย มีสามคันครับ ถัดจากเจ้าคันเหลืองนี้ไป แดดไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ครับวันนี้ เวลาใกล้เที่ยงแล้ว โอ้ ดินเหนียวครับพี่น้อง โอ้ เจอดินเหนียวเลยงานนี้ ชมกัน ชมกันแบบเต็มตาเลยครับพี่น้อง โอ้ ยอด ต้องทำมาถนนโคสะสูง ป้องกันน้ำครับ น้ำมา อันนี้น้ำก็ได้ทำการสูบออก บริเวณใหญ่มากเลยครับ ตอนนี้ก็ทำการเอาดินออกจากบุ้งกี๋ ตัวนี้น่าจะ 0.9 ครับนี่ บุ้งกี๋ใหญ่ แมคโครมาสุ อันนั้นก็ SH 210 นี่ครับผม ครับ สวัสดีครับ ฮะ ตามอดั้มซิ่ง ตามอดั้มซิ่งครับผม ตามอดั้มซิ่ง ขอบคุณมากครับ <laughs> อันนี้ทีมงานหยัง ทีมงานหยังครับ ทีมงานหยัง บริษัท เดี๋ยวมาหลายบ่ มาหลายบ่ เดี๋ยวมาอีกบ่ พวกรถดำเดี๋ยวมาอีกเนาะ มาจากยโสเนาะ ครับ อันนี้เฮ็ดทางไปพุ้นบ่ โอ้ มีแต่ดินเหนียว ครับ เอาเฮ็ดเด้อ เดี๋ยวน้ำสิมา <laughs> ครับ ต้องดูดน้ำออก มาจากยโส อ้ายชื่อหยังเกาะ อ้ายชื่อหยัง โจ้ โอ้ อยู่กับเสี่ยโจ้ครับผม บังโจ้ นี่ครับเสี่ยโจ้ โคมาสุ ขุดโคมาสุ โอ้โห มาจากยโส ทีมงาน มาไกลเลยทีเดียว เดี๋ยวก็รถดำมาแล้วก็แมคโครน่าจะอยู่ประมาณขั้น จุดละห้าคัน สำหรับการตักดินใส่รถ โอเค เดี๋ยวเราจะพามาชมอีก มีแต่ดินเหนียวเลยงานนี้ เจอแต่ดินเหนียวครับ เล่นขี้โคลนเลย โอ้ ต้องถอยก่อน ดินเหนียวเยอะ ชมกันเพลินๆ ครับพี่น้อง โอ้ ไปแล้ว ไปแล้ว ไปไหน น่าจะมาขุดฝั่งนี้ โอ้ เปลี่ยนข้าง เปลี่ยนข้าง ขุดสลับข้างครับ โอ้ ไปแล้ว พักเที่ยงหรือเปล่าครับนี่ น่าจะพักเที่ยง เดี๋ยวคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ รอชมคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ